บริษัท Smartfinn ไม่ได้เป็นมิจฉาชีพ เขาไปตรวจ ไปถ่ายสถานที่ส่งเรื่องอะไรจริง เพราะฉะนั้นสบายใจได้ พี่สาวเป็นคนติดต่อมาค่ะ พอดีพี่สาวอยากจะเปลี่ยนสินเชื่อ ก็เลยติดต่อกับบริษัท Smartfinn ก็พอดีเรากำลังมีโครงการว่าจะเอาคอนโดเข้าเหมือนกัน พี่สาวก็เลยแนะนำที่นี่ให้ว่าที่นี่โอเค พี่สาวเป็นคนศึกษาให้ก่อนแล้ว ก็มั่นใจขึ้นค่ะ เพราะว่าก็มีการประสานงานและติดต่อ แล้วก็ดำเนินการไว โดยรวมเป็นที่น่าพอใจ เพราะคือการขายฝาก ก็คืออย่างที่บอกพี่สาวหาข้อมูลมาให้แล้ว เขาเป็นคนมาถ่ายทอดอธิบายอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าด้วยเราไม่เคยขายฝากมาก่อน ก็ทำให้เรามั่นใจขึ้น คือมันไม่ยุ่งยากอย่างที่คิดนะ บริษัท Smartfinn ไม่ได้เป็นมิจฉาชีพ เขาไปตรวจ ไปถ่ายสถานที่ส่งเรื่องอะไรจริง เพราะฉะนั้นสบายใจได้
สมาร์ทฟินขายฝากเพื่อคุณ สมาร์ทฟินยินดีให้บริการ เราสัญญาว่าจะอยู่เคียงข้าง สร้างโอกาสทางการเงิน ให้ทุกคน